เพื่อนเพื่อนตรงนี้จอดไม่ได้นะมันเป็นที่จอดรถยนต์
ไปโจโจมันจะเก็บ
ค่ะขอสัมภาษณ์หน่อยนะ พี่ยังรู้สึกยังไงบ้างที่นักศึกษาบางคนเนี่ยไม่ยอมจอดรถในที่จอดรถที่มหาลัยเตรียมให้
รู้สึกเสียใจครับที่เขาไปทำอะไรครับ
พี่ยังพี่ยังคิดว่าจะมีการแก้ปัญหาในเรื่องนี้อย่างไรบ้างคะ
แก้ยังไงคือเราครับ
ออกล้อเลย
ล้ออย่างเดียว
ค่ะ
ขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงนะคะ
ได้ค่ะ
นักศึกษามีข้อเสนอแนะอย่างไรในการแก้ปัญหาการจอดรถในที่ ห้ามจอดรถ
ก็รู้สึกว่าอยากให้แบบว่ามีกฎเข้มกว่านี้ เพราะว่าเหมือนเวลาจอดผิดที่ใช่ไหมก็อาจจะเดือดร้อนคนอื่นแบบคนที่จอดหรือว่าคนที่สัญจรนะคะ
แล้วแล้วนักศึกษารู้สึกยังไงคะที่ตัวเองเนี่ยจอดรถตรงนี้ แล้วก็ยอมเดินไปเรียน แต่ว่ามีคนคนอื่นเนี่ยขับไปจอดหน้าตึกเลยค่ะ
ก็รู้สึกว่าเหมือนแบบมันไม่เท่าเทียมกฎก็ไม่เข้มอะไรแบบนี้ค่ะใช่
ค่ะ
เพื่อนสะดวกให้สัมภาษณ์ไหมคะ
สะดวกค่ะ
เออขอสอบถามหน่อยได้ไหมคะ ถ้าหากมหาลัยจัดสรรให้นักศึกษาเข้ามาจอดรถได้ภายในหน้าตึก เออจะส่งผลดีแล้วก็ความสะดวกต่อนักศึกษาอย่างไรคะ
ความสะดวกก็อ่าเรานักศึกษาจะได้ไม่ต้องเดินไกลอะค่ะ เพราะว่าที่จอดรถตามสถานที่อะค่ะ มันจะอยู่ไกลจากตึกมากๆขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาพบกับพี่อาร์มกับพี่สุค่ะ เดี๋ยวจะให้พี่ๆเขาแนะนำตัวกันก่อนเลยนะคะ
ครับ สวัสดีครับ พี่ชื่ออาร์มนะครับ นายธรรมธรชนะสิทธิ์นักศึกษาชั้นปีที่ สาม สาขาคณิตศาสตร์ครับ คณะคณิตศาสตร์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่สุนะคะสุวิสนีวงศ์ค่ะนักศึกษาชั้นปีที่สามคณะครุศาสตร์สาขาวิชาภาษาไทย
ค่ะสำหรับคำถามแรกของเรานะคะเราจะถามพี่ๆว่าพี่ๆเนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรค่ะ กับการที่นักศึกษาเนี่ยไม่เคารพกฎจราจรในมหาลัยค่ะ
ครับต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยแยกเป็นสองประเด็นหลักๆที่สุดเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วประเด็นแรกคือนักศึกษาเนี่ยไม่ได้สวมใส่หมวกกันน็อกเวลาเข้ามาแล้วก็ประเด็นที่สองคือนักศึกษาเนี่ยจะนำรถเข้ามาในรั้วมหาวิทยาลัยซึ่งจริงๆแล้วมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยไม่อนุญาตให้น้องๆเนี่ยนำรถเข้ามาหรือนักศึกษาในเวลาที่ทำการเรียนการสอนเนาะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของความปลอดภัยของเราด้วยเพราะว่ามหาวิทยาลัยเรามันจะเป็นทางตรงดังนั้นเนี่ยการขับรถมันก็จะรวดเร็วบ้างครับพี่สุดแล้วเราเองก็ขับประมาณ
ใช่ใช่
หนึ่งพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมง
มันควบคุมไม่ได้
ใช่ครับดังนั้นมันก็จะเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เนาะแล้วก็หมวกกันน็อกเนี่ยหลายๆคนเนี่ยห่วงเรื่องทรงผมพี่เองก็เคยเป็นคนแบบนั้นเพราะว่าพี่ชอบทำผมใช่พี่สุ
อันนี้ก็ทำด้วย
บางที ใช่วันนี้ก็ทำซึ่งบางทีผมมันก็ปังแต่เพื่อความปลอดภัยของเราเราก็ต้องเคารพเนาะเพราะว่าสุดท้ายมันสำคัญที่สุดคือการที่เรานั้นได้ทำในสิ่งที่อยากทำตอนที่เรานั้น มีทุกอย่างที่เพียบพร้อมใช่ครับ
ค่ะถือว่าเป็นการตอบคำถามที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับคำถามที่สองของเรานะคะ
เมื่อในพี่เป็นนักศึกษาต้นแบบนะครับพี่มีอะไรจะแนะนำกับนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาบ้างครับในการใช้ยานพาหนะครับ
ค่ะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าการที่จะควบคุมไม่ให้นักศึกษาเนี่ยไม่ให้อยู่ในกฎระเบียบเนี่ยเป็นไปได้ยากใช่ไหมคะพี่อาร์แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยกฎระเบียบก็ตั้งขึ้นเพื่อให้เราได้ใช้ชีวิตอยู่บนพื้นฐานของความปลอดภัยเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งค่ะว่าถ้าสมมติว่าไม่มีกฎระเบียบมันก็จะอยู่กันแบบสเปะสปะใช่ไหมคะพี่อาร์แล้วก็ก่อนที่เราจะใช้รถใช้ถนนเนี่ยอยากให้เราคิดเสมอค่ะว่าเราเนี่ยต่างก็เป็นคนที่มีค่าสำหรับใครบางคนในขณะเดียวกันคนที่ใช้รถใช้ถนนอยู่บนท้องถนนเนี่ยก็อาจจะมีค่าสำหรับคนอื่นเช่นกันเพราะฉะนั้นอยากให้เรามีสติแล้วก็ตระหนักรู้ไว้เสมอค่ะแล้วก็อย่าลืมสวมหมวกนิรภัยนะคะเพราะว่าความประมาทจากคนอื่นเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ใช่ไหมคะพี่อาร์
ใช่ครับ
แต่ความที่เราเนี่ยมีสติและไม่ประมาทจากตัวเองเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราสามารถควบคุมได้แล้วก็ถ้าเราทำแบบนี้ได้นะคะก็จะเป็นการลดอุบัติเหตุทั้งจากตัวเราแล้วก็จากคนอื่นได้ค่ะ
ค่ะถือว่าเป็นการตอบคำถามที่สมกับตำแหน่งนักศึกษาต้นแบบเลยค่ะ วันนี้นะคะ ขอขอบคุณพี่อังกับพี่สุด้วยนะคะ
ขอบคุณนะ
ครับ
แล้วอาจารย์รู้สึกอย่างไรบ้างคะสำหรับนักศึกษาที่ไม่ทำตามกฎจราจรของมหาลัยค่ะ
รู้สึกยังไงเหรอคือคิดอย่างนี้เนาะคือในมหาลัยเนี่ย มันมีการกำหนดกฎขึ้นมาเองซึ่งเวลาที่ผิดกฎมหาลัยเนี่ยเรียกว่ายังเป็นพื้นที่ปลอดภัยคือยังไม่เอาผิดโทษจริงจังเหมือนเหมือนภายนอกนะครับแล้ว แล้วโดยปกติแล้วเนี่ยมหาลัยก็ถูก set up มาให้เป็นพื้นที่ สำหรับลองใช้ชีวิต ใน safe zone เออใน safe zone เนี่ยพอมีนักศึกษาที่ไม่ไม่ทำตามกฎมหาลัยด้วยคิดว่าไม่มีตำรวจจราจรไม่มีการเอาผิดเนี่ยมันมันแปลความได้อย่างหนึ่งว่านักศึกษาเมื่อเขาสำเร็จการศึกษาแล้วจบออกไปแล้วอ่ะมันมีโอกาสที่จะไม่เคารพกฎของสังคม กฎจราจรภายนอกซึ่งอันนั้นจะไม่ใช่ safe zone ในมหาลัยละมันคือการรับโทษจริง นะครับหรือว่าการรองรับอุบัติเหตุจริง เพราะในจราจรในมหาลัยเนี่ยมีการขับช้าแต่ข้างนอกมันขับจริงและขับเร็ว นะจราจรเราก็บังคับกฎหมายจริงๆเพราะเนี้ยรู้สึกว่ามันมีแนวโน้มเป็นไปได้ที่นักศึกษาจะไม่ปฏิบัติตามกฎจราจรภายนอกรวมถึงอาจ ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายข้ออื่นได้ด้วย และการแบบเพิกเฉยเนาะกับ safe zone ตัวเอง